นะครับ ลูกแมงดานะครับ ลูกแมงดาที่ผมเอามาเพาะพันธุ์นะครับ <coughs> ตัวนี้นะครับ ให้อาหารเขา ผมสับเป็นเอาปลาขาวนะครับ มาสับ ให้เขากินนะครับเขาก็กินนะครับ นี่ กินง่ายครับ แสดงว่าแมงดานี่เลี้ยงง่ายนะครับ อาหารที่มันคาวๆนะครับ มันก็จะกินครับ อย่างตัวนี้ครับนี่กำลังกินกุ้งนะครับ อันนี้กุ้งนะครับ ที่ผมใส่ไป นี่ครับเขาจะเจาะดูดกินแบบนี้เลย อันนี้ก็จะกินเนี่ยครับเนื้อปลาที่ผมสับใส่ลงไปนะครับนี่ครับ ตัวนี้ครับกำลังกอดเลยนี่เนื้อปลานะครับ ที่ผมสับใส่ลงไปเมื่อกี้ครับ ใส่ไปปุ๊บเขาก็วิ่งมากินกันเลย เหมือนเขาได้กลิ่นคาวๆครับเขาก็มาดูดมากินนะครับ นี่ น่าจะเลี้ยงง่ายนะครับ ผม ถ้าเข้าใจเขานะครับ เยอะเลยครับพี่น้อง เต็มไปหมดเลยครับ มีแต่แมงดา นี่ครับ ได้เนื้อกินเว้ยอันนี้กินกันเองครับ ตัวนี้กินกันเองครับพี่น้องไอ้ไข่ที่ยังไม่ฟักก็มีครับไม่รู้ว่าฟักมาทีหลังแล้วมันจะกินกันไหมผมก็ไม่รู้ครับตัวนี้ก็กำลังดูดกุ้งอยู่ครับนี่กินกุ้งนะครับโอ้ตกใจ ตกใจหนีเขาดูดกินแบบนี้แหละครับพี่น้องนี่ฮะ